Yeah, we some savage you can manage. So we 어려운 걸 해내. 예쁘장한 savage, we some 예쁘장한 savage. You better run, run, run. You better run, run, run.
เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการปล่อยท่า 5 นาทีค่ะ ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าใช่ไหม ครูชื่อครูซีนนะคะ วันนี้ครูซีนจะพาทุกคนมาเต้นเพลง Pretty Savage นะคะ เป็นเพลงใหม่ของ BLACKPINK มีใครรออยู่บ้างเอ่ย บอกเลยเพลงนี้ท่าไม่ยากค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะไปติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไง ไป ค่ะ มาที่ท่าแรกกันเลยนะคะ ทุกคนปล่อยไว้ 1 2 3 4 และลง 5 6 5 6 ก็คือเอามือนะคะลูบขึ้นอย่างนี้ค่ะ พร้อมย่อ 5 6 และกระโดดพร้อมหมุนหัวเป็น 7 8 โอเค เอาใหม่นะคะ ทิ้งไว้ 4 1 2 3 4 ลง 5 6 หมุน 7 8 โอเค ต่อนะคะ แล้วเอาสะโพกไปทางซ้ายค่ะ 1 2 3 3 พร้อมกับเอามือแตะนะคะ ตรงหน้าอกแล้วหันไปทางซ้ายค่ะ โอเค เอาใหม่นะคะ เป็น 1 2 3 ต่อค่ะ 4 5 6 แล้วแปะ 7 ค่ะ แต่ 7 รอบนี้เราทำหน้าตรงนะคะ โอเค เอาใหม่นะคะ ที่ท่านี้ไป 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ไม่ต้องหันหน้านะคะ <laughs> เอาใหม่นะทุกคน โอเค ครูเบอร์แล้วค่ะ เอาใหม่นะคะ 5 ตั้งแต่แรกนะคะ 1 2 3 4 ลง 5 6 หมุน 7 8 ต่อค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 โอเคค่ะ ทันนะคะ ต่อไปนะคะ 8 8 คือการทุบลงค่ะ 8 และ 1 2 โอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ อยู่อย่างนี้ใช่ไหม 8 และ 1 2 ค่ะ และ 1 จะเร็วนะคะ อีกรอบค่ะ 7 8 และ 1 2 ต่อนะคะ 3 4 3 คือการเอาไปชนค่ะ 3 พร้อมย่อขาขวานะคะ 3 4 ต่อไปเป็นท่าเดินค่ะ เดินขาขวาก่อน 5 6 ลง 7 8 โอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ ตรงนี้ 7 ใช่ไหมคะ ต่อ 8 และ 1 2 ชน 3 4 เดิน 5 6 ลง 7 8 โอเคต่อค่ะ ต่อไปใช้สะโพกนะคะ ไปทางด้านขวาก่อน 8 ไป 1 2 3 4 ไปขวาไปซ้ายนับเป็น 1 นะคะ ทีนี้พร้อมแขนด้วยใช้แขนซ้ายไป 1 2 3 4 โอเค ต่อนะคะ ต่อไปขึ้น 5 6 ลง 7 8 โอเคค่ะ ทีนี้เรามาลองตั้งแต่ท่อนแรกนะคะ เป็น 1 2 3 4 ลง 5 6 หมุน 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 1 2 3 4 เดิน 5 6 ลง 7 8 ไป 1 2 3 4 ขึ้น 5 6 7 8 โอเค ถ้าต่อไปนะคะ เป็น 1 ตอนที่เราเอาสะโพกขึ้น แขนเราก็ยังไม่ออกนะคะ พอเราลงปุ๊บ แขนเราออก โอเค ไปอย่างนี้เป็น 1 2 3 โอเค เป็นล่างกลางบน อีกครั้งนะคะ เป็น 1 2 3 ต่อไปยกเป็น 4 แล้วก็วน 5 6 วน 7 8 โอเค อีกครั้งนะคะ คุณลืมท่า 8 ขึ้น ตื้อตื้อไป 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 โอเคใหม่นะคะ 8 ไม่ย่อนะ เมื่อกี้มึนค่ะทุกคน เอาใหม่ 8 ไม่ย่อนะคะ อีกครั้งค่ะ 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 ไม่ เอาใหม่ทุกคนโอ้เอาใหม่นะคะ 1 2 3 ไป 4 5 6 7 8 โอเค ถูกแล้วค่ะ 8 โอเค ทีนี้เริ่มแต่แรก ลองใหม่ แต่แรก 5 ใหม่ 1 2 3 4 ไป 5 6 หมุน 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 1 2 3 4 เดิน 5 6 7 8 1 2 3 4 ขึ้น 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าต่อไปนะคะ เป็น 1 และ 2 อีกครั้งนะคะ 1 และ 2 ไป 3 4 หยุด 5 ไป 6 7 8 โอเค อีกครั้งค่ะ 5 6 7 8 ไป 1 และ 2 3 4 หยุด 5 6 7 8 ต่อไปเป็น 1 เอาออกเลยค่ะ 1 และหันหลัง 2 3 และลง 4 5 6 7 8 โอเค อีกครั้งนะคะ ตั้งแต่เท่านี้นะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ครูลืมท่า อ๋อความอ๋อง เอาใหม่ครูนึกออกแล้วค่ะทุกคน ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆกับครูหน่อยนะ เอาใหม่ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 และ 2 3 4 หยุด 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 ต่อไปกลับมา 1 2 ทีนี้ย่อขาขวาค่ะ 3 4 เข้าออก 3 4 ไป 5 6 7 8 โอเค ทีนี้พร้อมย่อด้วยนะคะ 3 4 5 6 7 8 โอเค ต่อไปท่อนจบแล้ว ทำมือโอเคค่ะ เก็บขาขึ้นมา แล้วก็เป็น 1 2 3 ลง 4 แตะหัว 5 6 7 8 โอเค เป็นจบแล้ว ทีนี้เราทวนตั้งแต่แรกนะคะทุกคน ครูก็จะอองนะคะ นักเรียนห้ามอองตามครูนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 1 2 3 4 เดิน 5 6 7 8 1 2 3 4 ขึ้น 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 หยุด 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเต้นกันตั้งแต่ 8 แรกจน 8 สุดท้ายเลยนะคะ มาทุกคนค่อยๆไปช้าๆ มา 1 2 3 4 ลง 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 1 2 3 4 เดิน 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเราลองไปเข้าเพลงกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไปเลยค่ะ
We some savage you can handle 이 어려운 걸 해내 주니 예쁘장한 savage. We some 예쁘장한 savage. You better run, run, run. You better run, run, run. All my diamonds, they yellow, all bright, white. Got 'em blind, can't find me, I'm out of sight. If you mad, stay mad, we not alike. SAVAGE, keep it pretty, pretty savage. 비슷한 걸 걸쳤지만
เฮ้จบเพลงแล้วนะคะกับเพลง Pretty Savage นะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม มีใครเต้นได้บ้างไหมแล้วมีใครเต้นไม่ได้บ้างหรือเปล่า ใครเต้นไม่ได้นะคะ ย้อนหลังดูช้าๆทีละท่านะคะสำหรับครูครูว่าท่ามันไม่ยากเลยนะคะ เพลงนี้สนุกด้วย ใครเป็นยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเต้นเพลงอะไร หรืออยากให้ครูปล่อยท่า 5 นาทีเพลงไหนนะคะคอมเมนต์มาเลยเพราะว่าพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe ด้วยนะคะ และฝากติดตามช่อง Monkey Town Artist Academy ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย บาย
We some savage you can handle 이 어려운 걸 해내 주니 예쁘장한 savage. We some 예쁘장한 savage. You better run, run, run. You better run, run, run. All my diamonds, they yellow, all bright, white. Got 'em blind, can't find me, I'm out of sight. If you mad, stay mad, we not alike. SAVAGE, keep it pretty, pretty savage. 비슷한 걸 걸쳤지만.